สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมผกา เจิมเมือง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่สองแปด ค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปสะท้อนตัวเองในรายวิชาวิศวกรสังคมค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ โดยอาจารย์เนี่ยจะให้ไม้จิ้มฟันมาจำนวนที่กำหนดให้ค่ะ และจะมีโจทย์มาให้เพื่อให้เราเนี่ยช่วยกันคิดเพื่อให้ได้คำตอบตามโจทย์ที่อาจารย์กำหนดมาให้ค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ <coughs> เราได้ช่วยกันคิดช่วยกันลองผิดลองถูกกันจนสำเร็จค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมที่สองนะคะ คืออาจารย์เนี่ยจะให้จับกลุ่มเดิมโดยช่วยกันแก้ปัญหา และช่วยกันระดมความคิดโดยโจทย์คือ เราจะเตรียมอะไรไปบ้างถ้าเราไปตั้งแคมป์ในสถานที่นั้น และถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งเราได้ไปที่เขาโมโกจูค่ะ และเราได้ช่วยกันคิดว่าเราจะเตรียมอะไรไปบ้าง ซึ่งพอมาคำตอบคำถามข้อที่สองนะคะ ก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไร โดยเราจะช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ซึ่งในข้อแรกนะคะ เราได้เตรียม เอ่อ เครื่องมือปฐมพยาบาลไปด้วยค่ะ จึงสามารถข้อสองจึงสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เพื่อนได้ค่ะ ก็คือทางทางนี้นะคะจะช่วยกันระดมความคิดค่ะ และช่วยกันหาว่าเราจะเตรียมอะไรไปบ้างค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมที่สามนะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยจะเป็นคนยังไง โดยอาจารย์นะคะได้มีสัตว์ให้มาสี่ตัวค่ะ ซึ่งจะให้เราเลือกก่อน ซึ่งและต่อไปนะคะ อาจารย์เนี่ยจะมีคำถามมาให้ โดยให้เราเนี่ยเลือกตอบให้ตรงกับเรามากที่สุด และพอทำเสร็จนะคะ ก็จะมีเกณฑ์คะแนนมาให้ว่าคำตอบที่เราตอบไปเนี่ยคะแนนเท่าไหร่ เพื่อนำไปประเมิน และจะได้รู้ว่าเราเป็นสัตว์อะไรนะคะ <coughs> แล้วก็ดูความหมายของสัตว์ ซึ่งสัตว์ที่ตรงกับหนูก็คือหนูค่ะ คือส่วนใหญ่นะคะ หนูเนี่ยจะเป็นผู้ตามมากกว่าเป็นผู้นำค่ะ จะเป็นคนที่เกรงใจคนจนโดนเอาเปรียบค่ะ แต่จะทำงานกลุ่มนำกลุ่มเนี่ยได้ดี เพราะว่าให้ทำอะไรก็ทำค่ะ สิ่งที่ควรปรับนะคะ ก็คือควรกล้าเป็นผู้นำมากขึ้นค่ะ แล้วก็ควรเกรงใจในเรื่องที่เกรงใจ ควรยอมในเรื่องที่ยอมค่ะ ไม่ทำให้ตัวเองเอาโดนเอาเปรียบค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมที่สี่นะคะ ก็คือการสร้างโมเดลค่ะ โดยอาจารย์จะให้แบ่งกลุ่มนะคะ และช่วยกันคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา <coughs> ว่าเราจะจะแก้ไขปัญหาที่เกิดจากน้ำท่วม และเมื่อน้ำลดเนี่ยได้ทิ้งโคลนเอาไว้ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เรานะคะ ตอนแรกในช่วงแรกเราไม่ค่อยได้คุยกันค่ะ จนทำให้งานเนี่ยเกิดความล่าช้าค่ะ เราจึงหันหน้าคุยกันว่าเราจะประดิษฐ์อะไรนะคะ พอได้ พอได้คำตอบแล้ว เราก็ได้แบ่งหน้าที่กัน แล้วก็ก่อนที่จะแบ่งหน้าที่นะคะ เราได้ลองทำลองผิดลองถูกกันหลายรอบเลยค่ะ จนแบ่งหน้าที่กันเสร็จ และช่วยกันทำช่วยกันประกอบค่ะ จนโมเดลนี้ได้ชื่อว่า เครื่องดันโคลน หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ค่ะในกิจกรรมที่ห้านะคะก็คือการลงพื้นที่ในภายในชุมชนค่ะ เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับภายในชุมชน ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะได้รู้ถึงปัญหาที่มากขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นค่ะ เนื่องจากเราได้ไปสอบถามด้วยตนเองค่ะ และในกิจกรรมนี้นะคะช่วยให้เราเนี่ย <coughs> ได้ฝึกพูดฝึกฝึกในการในระหว่างที่สนทนาเนี่ยเราได้มีบุคลิกภาพยังไง และก็ได้ยิ้มแย้ม เราได้รู้ถึงการที่คุยเนี่ยเราต้องวางตัวยังไงค่ะ <coughs> และต่อจากอันนี้นะคะเราก็จะได้ช่วยกันแก้ ช่วยกันหาวิธีแก้ปัญหาค่ะ ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือเราอาจารย์ให้เราไปศึกษาดูงานที่สวนพลังงานค่ะ โดยจะมีอยู่สี่ฐานนั่นเองคือหนึ่งจะเป็นอาคารที่ลดการใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็คือจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ มาใช้ ซึ่งในฐานนี้นะคะ อาจารย์ได้ให้ลงไปดูเอ่อแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในน้ำค่ะ โดยจะเป็นรูปตัวเก้าซึ่งอาจารย์ได้บอกไว้ว่าเอ่อมาจากรเก้าค่ะ โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะได้มีการเก็บกับกักเก็บพลังงานไฟพลังงานแสงอาทิตย์ และนำไปแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในอาคารค่ะ ซึ่งทำให้อาคารเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะไฟดับหรือไฟน้อยก็ตามค่ะ ซึ่ง <coughs> หากตัวอาคารเนี่ยมีไฟฟ้าที่เพียงพอแล้วก็จะแบ่งให้อาคารข้างๆใกล้เคียงค่ะ ค่ะกิค่ะฐานที่สองนะคะก็คือ Smart Farm ค่ะ ก็คือจะจะเป็นการนำ ไอ โอ ที เนี่ยมาช่วยในการทำการเกษตรค่ะ เป็นระบบที่ควบคุมด้วย เป็นระบบที่ควบคุมการรดน้ำเนี่ยผ่านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น พวกแท็บเล็ต iPad โทรศัพท์ โน้ตบุ๊กค่ะ ขอแค่มี Wi-Fi นะคะ ก็สามารถสั่งการผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เลยค่ะ จะเป็นการลดแรงค่ะ แล้วก็ลดเวลาด้วย ค่ะ สิ่งฐานที่สามนะคะ ก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ก็คือจะเป็นการประดิษฐ์รถยนต์ไฟฟ้าที่โดยจะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนบนหลังคาค่ะ และรถไฟฟ้านะคะก็จะมีการออกตัวที่พุ่งค่ะ แต่อาจารย์เนี่ยได้บอกมาว่าเอ่ออาจจะยังไม่เร็วมากเพราะว่าต้องมีการปรับไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะฐานสุดท้ายนะคะก็คือเทคนิคการถ่ายรูปเพื่อโปรโมทสินค้าหรือเพื่อเป็นการแนะแนวค่ะ <coughs> โดยจะให้ถ่ายรูปโดยมีตารางในกล้องเก้าตารางค่ะ และสอนวิธีการถ่าย เช่น จะให้สินจะให้สินค้าเนี่ยอยู่ตรงจุดตัดตรงกลางค่ะ เพื่อจะเว้นไว้เอ่อเขียนโปรโมทไว้ตรงช่องว่างค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ